ทรงเรขาคณิตธรรมดา สูตรมันว่าไง แสงเข้า
แสงเข้าทาง
ช่องไหน
แสงเข้าช่องไหน
ก่อน
ก่อน
ต้องทำไม
ต้อง
แรงเงา ช่องนั้นก่อนใช่ไหม แล้วพอเรารู้แล้วช่องนั้นทำไงต่อ เฮ้ยทำไงต่อ
ทำขั้นบันได
เยี่ยมนี่นะแบบฝึกอยู่นี่ขั้นบันไดแล้วพอขั้นบันไดเสร็จ แล้วทำไงต่อ ลง
ระบายสีอ่อนๆ
หมดเลยใช่ไหมแต่ช่องแรกลงไหม
ไม่ต้อง
เยี่ยมแล้วก็ไล่น้ำหนักใช่ไหมนี่นะแบบเนี้ยจำไม่ได้มาดูแบบฝึกตรงนี้โอเคไหม เลขาคณิตนี้ผ่านไปเข้าใจแล้วนะ แล้วเงาอ่ะ เงาต้องขนานกับอะไร
เส้น
กระดาษมันจะอยู่พื้นโลกใช่ไหม
กระดาษ
แล้ววงกลมอ่ะสูตรวงกลมแล้ววงกลมหัวใจหลักอยู่ที่ตัว
ซี
C ถ้าไม่โค้ง C จะไม่กลมใช่ไหม
ใช่
อยู่ที่ตัว C เป็นหลักโอเคไหม มันจะต่างกันกับ เลขาคณิตธรรมดาใช่ไหมวงกลมกับเลขาคณิตมันต่างกันแรงเงาต่างกันใช่ไหม
ใช่
เยี่ยม แล้วทรงกระบอกอะต่างกันไหม ต่างกับสามอันนี้ไหม ต่างคือตรงกลางต้อง
ต้อง
ปล่อยใช่ไหม
ปล่อยขาว
ปล่อยขาว แต่แรงเงาจะต่างกันมากเลยคือขอบต้องดำใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเป็นอันเนี้ย ขอบมันก็ขาวใช่ไหมแต่อันเนี้ย จะเข้าตรงไหนขอบตรงนั้นก็ต้องดำใช่ไหมแค่ว่าแสงเข้าตรงไหนขั้นบันไดต้องทำไม
อ่อนกว่า
น้อยใช่ไหมน้อยกว่าแล้วอ่อนกว่าฝั่งไหนแสงไม่เข้าขั้นบันไดก็ต้องเยอะใช่ไหม แล้ว ตรงไหนมันไม่เป็นแก้วมันตันอ่ะแล้วก็แรงเงาเหมือนหน้าไหนเหมือนพวกไหนเหมือนนี้เหมือนธรรมดาใช่ไหม แต่ถ้าเกิดลึกอ่ะมันก็เหมือนกับ ตัวซีคว่ำลงใช่ไหมสูตรอยู่นี่หมดแล้วนะธันวา เอาใครอยู่หน้าห้อง เฮ้ยใครอยู่หน้าห้องธันวา นักเรียนทั้งหมดเอาบอกหน่อยนักเรียนทั้งหมด
นักเรียนทั้งหมด
ทำความ
ความเคารพ
ทำไง
ขอบคุณครับคุณครู
ถ้าเกิดสวัสดีจะเรียนกันต่ออีก10 ชั่วโมงโอเคอาตีมือเก่งมากธันวาอาชู2 นิ้วกับครูหน่อย จบการสอนแล้วครับ ครูทำงานต่อแล้วธันวาเข้าใจเอาไว้เรียนเลยนะเนี่ยใช้ได้ยันตายเลยนะสูตรเนี้ย เพราะคราวนี้ไม่ต้องกลัวแล้วแรงเงาได้หมดทุกอย่างบนโลกเลยนะโอเคไหมตีมืออีกที ไปเก็บของกลับบ้านวิ่งหนีกลับบ้านได้ <laughs> เอา2 นิ้วหน่อยธันวา2 นิ้วหน่อย โอเคเก่งมากครับ ตอนนี้เริ่มเรียนแล้วครับ ตัวเล็กชื่ออะไรครับเนี่ย
ธันวาครับ
ธันวาอยู่ปออะไรครับ
ป.4 ครับ
ธันวาปอโอเคถึงว่ากล้ามเนื้อมือแข็งแรงมากอ่ะแรงเงาแรงเงาอ่ะแถวธันวาเนี่ยมันมีเข้มสุด เนี่ยแล้วก็เพิ่มน้ำหนักเข้าไปอย่างนี้ได้ไหม มันได้สมจริงมากขึ้นมันค่อยๆอ่อนอ่อนอ่อนจนมันขาวใช่ไหมไม่ใช่ดำปืดแล้วขาวเลยมันก็จะตัดเหมือนขั้นบันไดไปเรากำลังให้มันกลืนกันโอเคไหม ธันวาค่อยๆเกลี่ยให้มันกลืนกัน โอเคเริ่มแรงเงาแล้วครับธันวาอยู่ป.4 คงเข้าใจได้ง่าย แต่ผมก็ให้แบบไปยากเลยไม่ได้ เพราะว่า เขาก็ต้องรู้พื้นฐานก่อนโอเค ต่อไป แสงมันมาทางนี้ต่อไปต้องช่องไหน ต่อไปช่องไหนธันวา โอเคขั้นบันได แสงมาอย่างนี้เราจะรู้ยังไงขั้นบันไดต้องไปยังไงต้องเอาดินสอมารับยังไง เราก็รู้การเอียงแล้วใช่ไหม มันเอียงไงธันวาก็ทำไปรู้เนี่ยเอียงยังไงอาจจากการ โอเคทำขั้นที่สองแล้วเดี๋ยวผมจะบอกสูตร เร็วๆเลย เดี๋ยวมีอีก รูปทรงแก้วอ่ะก็มีอีกสูตรหนึ่งรูปทรงวงกลมก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะอันนี้เป็นรูปทรงปกติทั่วไปบนโลกโอเคไหม แรงเงาเลยธันวาแค่อย่ามาดูงานธันวากัน <laughs> ธันวาชู2 นิ้วกับครูหน่อยธันวา โอเคเริ่มเรียนแล้วครับ ก็ตอนนี้อยู่ชั้น2ตรงตลาดนัดบิ๊กซีใหญ่คุณแม่ธันวานั่งนี่ชั้น2เรียนกันอย่างนี้ผมเอาบอร์ดวาดรูปมาเป็นโต๊ะ เยี่ยม ธันวาลงรวมนะลงรวมแล้วค่อยไล่น้ำหนักก็ได้โอเคช่องแรกอย่าไปโดนมัน โอเค ลอง ไล่น้ำหนักแล้วใช่ไหม ก็นี่เลยทำขั้นบันไดต่อไป ทำตามสูตรแล้วเราจะเสร็จแล้วรูปทรงที่1นะครับผมหยุดอัดกันแล้วอย่าไปดูงานธันวากัน โอเค <laughs> รู้สูตรการเอียงของขั้นบันไดแล้ว แต่เป็นเด็กเล็กนี่กว่าจะทำให้ขั้นบันไดเข้าใจ ยากเหลือเกิน เดี๋ยวดูงานธันวากัน ครับผม ธันวาดูนี่มันเป็นมิติแล้วใช่ไหมยางลบออกมายางลบอยู่ไหน มีไหมเอ่ย ไม่นี่ใช้ตูดยางลบอ่ะ แต่จริงๆอย่าใช้ดูนี่มันดูไม่เรียบร้อยใช่ไหม ธันวากรีดอย่าให้มันติดกัน เห็นไหมอย่าให้มันติดกัน เป็นไงมันดูแยกกันไหมดูเป็นรูปทรงขึ้นไหมเฮ้ยธันวา แรงเงาเสร็จเอายางลบมากรีดยิ่งกรีดเล็กเท่าไหร่ยิ่งดูเนี้ยบเท่านั้นโอเคไหม ถ้าเกิดแสงมาตรงนี้เงาต้องไปยังไง เฮ้ย เงาไปทางไหน แสงมาอย่างนี้เงาไปทางไหน เงาต้องไปอย่างนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามของแสงโอเคไหมแสงอยู่นี้เงาต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งโอเคไหมครับ เงาไม่ต้องคิดมาก ดูนี่เส้นขอบกระดาษให้ระนาบกับขอบกระดาษบางๆเลย โอเคไหมเป็นไง แม้มันเป็นเส้นนี้เลยใช่ไหม ดูกับขอบกระดาษนี่ตรงเลยตรงเลยเนี่ยมันจะวางบนพื้นโลกเลยฮะเป็นไงบางๆแต่ใกล้วัตถุจะเข้มขึ้นมาหน่อย เป็นไงวางพื้นโลกยัง ทำรูปทรงนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจรู้สูตรหมดแล้วนะ เงาทำยังไง แบนเท่ากระดาษนี้ใช่ไหมธันวาโอเคสู้ๆคุณทำดูนะ
ต้องวาดอีกรูป
ได้ครับง่ายไหม พอมีสูตรแล้วง่ายไหมครับตีมือธันวาตีมือ โอเคพลังไป สู้ๆโอเคครับขอรู้สูตรมาเดี๋ยวมาสรุปกันรูปทรง สี่เหลี่ยมจัตุรัส ของธันวากันป.4 แล้วไปเร็วเหลือเกิน <laughs> แต่เด็กเล็กเนี่ยโหกว่าจะเข้าใจ โอเคครับก็ดีครับก็ เดี๋ยวไปดูงานธันวากันผมอยู่ด้านหลัง ตอนนี้ธันวาเรียนรู้เรื่องทำให้วัตถุเป็นวงกลมแล้วครับวันแรกของธันวาที่เรียนกับผม จะให้วาดยากไปก็ไงอยู่ถ้าไม่รู้จากพื้นฐานโอเคครับ ทรงรูปทรงธรรมดาเรียนรู้แล้ว ตอนนี้เริ่มรูปทรงวงกลม เรียนชั่วโมงเดียวก็พอเลยปรับพื้นฐานกับผม <laughs> เดี๋ยวต่อไปธันวาอยากขีดเข้มไง ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ขึ้นมา ตามขั้นบันไดอ่ะธันวาขั้นบันไดขั้นบันได สู้ๆใต้นี่ต้องเข้มที่สุดเลยใช่ไหมอ่ะลองเข้มที่สุดเนี่ยไอช่องสุดท้ายเนี่ยเข้มที่สุดเลย ดูดิมันจะโดดขึ้นมาไหม เห็นไหมมันเริ่มโดดขึ้นมาใช่ไหม อยู่ที่เราปานนี่ก็ค่อยไล่ทีละชั้นมันจะกลมขึ้นมาเองบางคนแรงเงาหลุดออกมาจากกระดาษเลยนะธันวาโอเคไหม ค่อยๆค่อยๆเก็บเนี่ยขนาดดำที่สุดเรายังมีดำที่สุดอีกอ่ะเห็นไหมเพิ่มมิติมันเข้าไปอีก น้ำหนักค่ามีน้อยกว่าอะไรสามอะไร สามน้ำหนักใช่ไหม เนี่ยมี ดำที่สุดมีกลางมีขาวแต่มือเราทำได้เป็นร้อยเป็นพันน้ำหนักเราก็แบ่งไปดิใช่ไหมธันวา แบ่งไปโอเคไหม เหมือนเนี้ยแค่เนี้ยแค่มีน้ำหนักไม่ถึง10เลยแม่งแทบโดดขึ้นมาเลยใช่ไหมธันวา อ่ะสู้ๆอ่ะลูบไปให้มันเนียนที่สุดอย่าธันวาต้องทำอีกอันหนึ่งแสงมาทางด้านนี้ วันนี้ปรับพื้นกับครูเรียนวันแรกอ่ะ <laughs> งงก ก็บอกสูตรไปเขายังทำไม่สวยแต่บอกสูตรทุกอย่างแรงเงาทุกอย่างบนโลกนี้เขา แบบง่ายๆชั่วโมงเดียวก็พอแล้วปรับพื้นอันนี้ มันโค้งตัว C มันโค้งไงก็โค้งตามตัว C ไปด้วยนะ ขั้นบันไดน้ำหนัก ไงเดี๋ยวมาดูแรงเงาอีกด้านหนึ่งของธันวากันนะ สู้ๆธันวา เรียนกันชั้น2เลยนะ บิ๊กซีใหญ่รู้เลย เธอเล็กร้องเพลงหาตังเรียนนะ ตลาดนัดบิ๊กซีใหญ่รู้เลยครับ ง่ายไหมคำวงกลมง่ายไหม เนี่ยตอนมันเป็นขั้นน่ะธันวาต้องโค้งตามตัว C มันเป็นหัวใจหลักถ้าไม่โค้งตามมันก็จะไม่กลมโอเคไหมเนี่ยต้องโค้งตามตัว C ที่เราทำด้วยโอเคไหม เงาเงาแล้วทำเงาแล้วเราจะทำวงกลมอีกด้านหนึ่งแล้วโอเคครับ วันนี้ได้สูตรวงกลมไปแล้วครับ ทำ รู้ทำให้หนูละ เดี๋ยวทำไมทรงกระบอก ท่านว่า เน้นให้มันเนียนๆใช่ไหมเน้นให้มันเนียนๆใช่ไหม ถ้าเกิดเรายิ่งละเอียดเท่าไหร่เน้นให้มันละเอียดเท่าไหร่อ่ะมันก็จะกลมแล้วนูนขึ้นมามากกว่านี้อีกโอเคไหม โอเคครับสูตรวงกลมกับสูตร ทรงอะไรทรงปริมาตรเลขาคณิต คราวนี้รู้สูตรใช่ไหมหัวใจหลักของวงกลมอยู่ที่ตรงไหนตัว C ใช่ไหม ถ้าละขั้นบันไดไม่โค้งเนี่ยไม่วูบเข้าไปอ่ะมันก็จะไม่โค้งโอเคไหม แล้วสูตรของทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่ไหนแสงเข้าตรงไหนต้องแรงเงา ช่องไหนก่อนใช่ไหม แล้วก็ทำอะไรพอรู้แล้วทำช่องไหนก่อนทำอะไรต่อ ขั้นบันไดใช่ไหม แล้วก็ช่องแรกของขั้นบันไดทำไหมจุดที่โดนแสงอะลงไหมเยี่ยม ลงรวมให้หมดแล้วก็ไล่น้ำหนักใช่ไหม แล้วก็ไล่ไปทีละช่องช่องไหนโดนแสงถัดมาก็ทำช่องนั้นใช่ไหม เดี๋ยวครูถามอีกฝังเข้าไปในหัว คราวนี้วาดเสร็จไม่ต้องกลัวนะทุกสิ่งมันจะทุกอย่างบนโลกนี้แรงเงาอย่างนี้หมดเลยนะ มาคราวนี้สุดท้ายสูตรสุดท้าย คือทรงกระบอก ทรงกระบอกอย่างนี้ วงรีทำทรงกระบอกวงรีทำวงรีสองอันแล้วก็มาต่อกันนะเป็นแก้วแล้ว เนี่ยเหมือนนี้ใช่ไหม แสงเข้าตรงนี้แสงเข้าตรงนี้เหมือนเดิม ตรงนี้บาง ใช่ไหมตรงนี้หนักใช่ไหม แต่พอรู้แล้วมันจะต่างจากคนอื่นคือ ต้องปล่อยตรงกลางให้ขาวเหมือนเป็นสองช่องแล้วก็แบ่งขั้นบันได ช่องนี้เราก็แรงเงาเหมือนอย่างนี้ โอเคไหม แต่มันจะมาขอบต้องเข้ม แล้วก็ค่อยมาอ่อนหาตรงกลางโอเคไหม มันไม่เหมือนกับคนอื่นเลยมันจะเน้นจากขอบถึงแสงมาแสงมาตรงนี้มันก็ขาวไม่ได้ มันแค่รู้ว่าไอ้ฝั่งเนี้ยมันต้องบางกว่าตรงนี้เท่านั้นเองโอเคไหม แต่ขอบต้องเข้มแล้วค่อยมาอ่อนที่สุดตรงนี้ ขอบต้องเข้มแต่ต้องเข้มกว่าฝั่งนี้โอเคไหม คือขั้นบันไดเยอะกว่าขั้นบันไดเยอะกว่าฝั่งนี้โอเคไหม
เหมือนเก้าอี้
อันนี้ พอทำนี่พอรู้แสง พอรู้แสงเข้านี่คุณทำให้ดู แสงเข้าฝั่งไหนขั้นบันไดฝั่งนั้นต้อง น้อยโอเคไหม ทรงกระบอกแสงเข้าฝั่งไหนขั้นบันไดต้องทำไม น้อยใช่ไหม แสงไม่เข้าฝั่งไหนขั้นบันไดต้องมาก
มากกว่า
มันคือสูตรของทรงกระบอกตรงกลางต้องขาวถ้าไม่ขาวทรงกระบอกก็จะไม่นูนขึ้นมาโอเคไหม แต่ด้านบนแรงเงาเหมือนพวกนี้เลยโอเคไหม นี่ดูพอได้อย่างนี้ เป็นไงไม่ไงแรงเงาเหมือนกันใช่ไหม แรงเงาเหมือนพวกนี้เลยใช่ไหม แต่สูตรคือตรงกลางต้องปล่อย ขาวใช่ไหม แสงเข้าฝั่งไหนฝั่งนั้นต้องขั้นบันไดต้องทำไม
น้อย
ขั้นแสงไม่เข้าฝั่งไหนขั้นบันไดต้องทำไม
เยอะกว่า
เยอะกว่า ตรงไหนจะดำที่สุดขอบใช่ไหมจะเริ่มต้นจากขอบแล้วค่อยมาขาวโอเคไหมเดี๋ยวครูถามอีกดูนี่ปากมันจะมีสองสูตรคือ ปากตรงกระบอกตรงนี้คือทึบแต่อยากให้เป็นแก้วลึกลงไปดูมันแรงเงาไงดูนี่ อันนี้น้อยใช่ไหมแสงเข้าตรงนี้ อันนี้ขั้นบันไดเยอะดูนะ ถ้าเกิดมันเป็นรูดูทำเหมือนวงกลม อันนี้เป็นรูเราทำตัวซีกับด้านมา ลึกที่สุด ไปหาสว่างที่สุด โอเคไหมดูลึกไหม ดูลึกไหม มันเหมือนกับด้านนี่สูตรคือ อย่างนี้ ตัวซีกับด้านโอเคไหม มาหาสว่างที่สุดโอเคไหม อันนี้คือแบบตันทรงกระบอกตันอันนี้คือทรงกระบอกแบบลึกลงไปแบบเป็นรูโอเคไหม พร้อมยัง ทำสองอันเลยแสงเข้าสองฝั่งโอเคไหมเอาพลังไป สุดท้ายแล้วโอเค ทำทรงกระบอกเร็วเร็วแล้วด้านบนเลยด้านบนเลยถนัดไหม โอเคเดี๋ยวมาดูทรงกระบอก
อันนี้เขาว่าอะไร
คนใช่ไหม คุณลืมชื่ออีกแล้ว
ธันวา
ธันวาไปดูทรงกระบอกธันวากันนะโอเคถึงสูตรทรงกระบอกแล้ว ไม่รู้มาดูสูตรนะโอเคไหมโทรศัพท์เครื่องนี้ขาวก็ขาวเกิน เอาเด็กๆทั้งหมดเลยชูนิ้วกับครูหน่อยธันวา ธันวา โอเคครับเดี๋ยวเอาแรงช่วยธันวากันสุดท้ายแล้วทรงกระบอก
อันนี้ว่าอะไรอ่ะ
ทรงกระบอกตอนนี้ธันวามาถึงสูตร ทรงกระบอกแล้วครับ อันนี้เป็น สูตรทรงกระบอกแบบ ด้านบนตันนะเดี๋ยวเขาต้องทำด้านบนทึบไอ้ด้านบนเป็นรูทำเป็นแก้วลึกลงไปเอาธันวา ทำอีกสูตรหนึ่งสูตรนี้ ผมเขียนสูตรให้เขาหมดแล้วแรงเงาทุกอย่างบนโลกนี้ ทำตรงนี้ ฝั่งนี้ เอ๊ะมันได้เปรียบเทียบกันใช่ไหมครับอันนี้เขียนแสงด้วยเขียนแสงด้วยเอาไว้ดูเนี่ยเป็นตำราไว้เรียนแรงเงา ชั่วโมงเดียวก็พอโอเคทำอีกอันหนึ่งอันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเงาจะชนกันนะเดี๋ยวเงาจะอันนี้แก้วตรงนี้ก็ได้
ไปกินข้าวคุณค่ะ
เร็ว สู้ๆสุดท้ายแล้วจะปล่อยวิ่งหนีกลับบ้านแล้ว อันนี้แก้วเรียนรูปทรงธรรมดาทรง ธรรมดาทรงกลม ทรงกระบอก ไอ้กล้องตัวนี้ <laughs> ตัดเงาผมไปเยอะอันเนี้ยดำมากเลยนะ โอเคเยี่ยม ถ้าดูดีจะเห็นแสงเงา เยี่ยมจะอัดไปสรุปงานสุดท้าย สวัสดีครับ ตัวแข็งแรงครับ
ลูกชาย
มาเรียนพิเศษแล้ว ท่านว่า ค่อยๆวิเคราะห์ มันใหญ่กว่ากันไม่ได้โอเคไหมรูปทรงไม่ได้สวยๆโอเคไหม ครูช่วยแก้แรงเงาแสงเข้าตรงนี้ ห้ามแสงเข้าเหมือนเดิม ฝั่งนี้ขั้นบันไดต้องทำไม
เยอะกว่า
เยี่ยม ฝั่งนี้ขั้นบันไดต้องทำไม
น้อย
เยี่ยม สรุปงานนะ ตัวเล็กเรียกใช้ได้เลยนะคะ ครับผม แต่ยายจะไม่เพี้ยนแบบผมครับพี่สาวครับ โอเคอย่าลืมลึกที่สุด ลึกที่สุดต้องเข้มหน่อยนึงเลยนะเข้มปีหน่อยนึงอ่ะ นั่นแหละมันเป็นมวลขึ้นไหมธันวา ดูมันเป็นมวลดูมันแบบเป็นวัตถุขึ้นใช่ไหม อย่าลืมเข้มที่สุดหน่อยนึง เข้มมากไปแล้วนะ <laughs> ถ้าอันนี้เข้มขนาดเนี้ยอันนี้ก็ต้องเข้ม มากเลยเนี่ย ทำวิเคราะห์เอง ผมไม่จะบอก
ก็บ่ได้
เห็นไหมผิดสูตรคืออันเนี้ยเข้ม เข้มมากไปใช่ไหม ทำให้ฝั่งเนี้ยมันผิด แล้วก็ยังลบมาช่วยได้โอเคไหมเราก็อันนี้เพิ่มความเข้มเข้าไป ใช่ไหมดีไหมเนี่ยหลักความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมธันวา เนี่ยฝั่งเนี้ยอ่อนๆไว้เลยนะธันวาโอเคไหม เนี่ยอันนี้ก็ลืมลบ ใช่ไหมลืมลบใช่ไหม ครูช่วยครูช่วย ค่อยๆทำไปเดี๋ยวกลับบ้านไปแบบหัดฝึกนะธันวา ทำให้เป็นรูสูตรว่าไง ดูสูตรแล้ว โอ้คุณน็อตจะสอนอะไรเป๊ะ1 ชั่วโมงขนาดนั้นวะเนี่ย <laughs> ได้อะไรเยอะไหม1 ชั่วโมงนี้ ชอบไหมตีมือ ไกลๆชนะกระดาษ <laughs> คุณใหญ่เล่นเอาไปตีมือ เร็วเร็วเร็วสุดท้ายแล้วธันวา โอเคครับได้ใช้เรียน โอ้โหปวดคอ ยังไม่วางไง เยี่ยม ทำไปเลยเราเข้าใจแล้วแต่ครูอยากฝากไว้กลับไปฝึกอ่ะขอให้ปานีตอีกนิดนึงโอเคไหมไม่ต้องรีบทำสบายดูการ์ตูนเสร็จแล้วก็มาวาดโอเคไหมครับ
จะ
แม่ดูลึกลงไปไหมธันวา แต่ตรงที่โดนแสงที่สุดเราก็ทำเหมือนวงกลมก็ได้เอายางลบมาทำให้มันบางลงนะ มันก็จะยิ่งดูแสงจะจัดเข้าไปอีกใช่ไหม ตรงนี้ก็ค่อยๆเกลี่ยมันเข้ากันก็ได้ โอเคลึกลงไปไหม ดูเปรียบเทียบกันเอาแสง เห็นไหมดูเปรียบเทียบกัน เงาเป็นยังไงเงา เร็วสุดท้าย เดี๋ยวคุยถามเสร็จแล้วครับ <laughs> ให้ดูได้ เรียนเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมถามเขานิดเดียวครับ1 ชั่วโมงพอดี แสงต้องทำไมขนานกับ เส้นขอบนี้เลยใช่ไหม ไม่ได้ดูพื้นโลกอ่ะ แล้วเงาหนักมันก็ต้องอยู่ใกล้วัตถุหน่อยนึงใช่ไหม อย่าคิดมากวาดไปเสร็จแล้ว โอเคครับเดี๋ยวผมเตรียมตัวสรุปงาน จบการสอนนะ ทรงกับ ทรง เลขาคณิตธรรมดาสูตรมันว่าไง แสงเข้า
แสงเข้าทาง
ช่องไหน
แสงเข้าช่องไหน
ก่อน
ก่อน
ต้องทำไม
ต้อง
แรงเงา ช่องนั้นก่อนใช่ไหม แล้วพอเรารู้แล้วช่องนั้นทำไงต่อ ทำไงต่อ
ทำขั้นบันได
เยี่ยมนี่นะแบบฝึกอยู่นี่ขั้นบันไดแล้วพอขั้นบันไดเสร็จ แล้วทำไงต่อ ลง
ระบายสีอ่อนๆ
หมดเลยใช่ไหมแต่ช่องแรกลงไหม
ไม่ต้อง
เยี่ยมแล้วก็ไล่น้ำหนักใช่ไหมนี่นะแบบเนี้ยจำไม่ได้มาดูแบบฝึกตรงนี้โอเคไหม เลขาคณิตนี้ผ่านไปเข้าใจแล้วนะ แล้วเงาอ่ะ เงาต้องขนานกับอะไร
เส้น
กระดาษมันได้อยู่พื้นโลกใช่ไหม
กระดาษ
แล้ววงกลมอ่ะสูตรวงกลมแล้ววงกลมหัวใจหลักอยู่ที่ตัว
ซี
C ถ้าไม่โค้ง C จะไม่กลมใช่ไหม
ใช่
อยู่ที่ตัว C เป็นหลักโอเคไหม มันจะต่างกันกับ เลขาคณิตธรรมดาใช่ไหมวงกลมกับเลขาคณิตมันต่างกันแรงเงาต่างกันใช่ไหม
ใช่
เยี่ยม แล้วทรงกระบอกอะต่างกันไหม ต่างกับสามอันนี้ไหม ต่างคือตรงกลางต้อง
ต้อง
ปล่อยใช่ไหม
ปล่อยขาว
ปล่อยขาว แต่แรงเงาจะต่างกันมากเลยคือขอบต้องดำใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเป็นอันเนี้ย ขอบมันก็ขาวใช่ไหมแต่อันเนี้ย จะเข้าตรงไหนขอบตรงนั้นก็ต้องดำใช่ไหมแค่ว่าแสงเข้าตรงไหนขั้นบันไดต้องทำไม
อ่อนกว่า
น้อยใช่ไหมน้อยกว่าแล้วอ่อนกว่าฝั่งไหนแสงไม่เข้าขั้นบันไดก็ต้องเยอะใช่ไหม แล้ว ตรงไหนมันไม่เป็นแก้วมันตันอ่ะแล้วก็แรงเงาเหมือนไหนเหมือนพวกไหน เหมือนนี้เหมือนธรรมดาใช่ไหม แต่ถ้าเกิดลึกอ่ะมันก็เหมือนกับ ตัวซีคว่ำลงใช่ไหมสูตรอยู่นี่หมดแล้วนะธันวา เอาใครอยู่หน้าห้อง เฮ้ยใครอยู่หน้าห้องธันวา นักเรียนทั้งหมดเอาบอกหน่อยนักเรียนทั้งหมด
นักเรียนทั้งหมด
ทำความ
ความเคารพ
ทำไง
ขอบ ครับคุณครู
เออ ถ้าเกิดสวัสดีจะเรียนกันต่ออีก10 ชั่วโมง โอเคอาตีมือ เก่งมากธันวาอาชูสองนิ้วกับครูหน่อย จบการสอนแล้วครับ ครูทำงานต่อแล้วธันวา เข้าใจเอาไว้เรียนเลยนะ เนี่ยใช้ได้ยันตายเลยนะสูตรเนี้ย เพราะคราวนี้ไม่ต้องกลัวแล้วแรงเงาได้หมดทุกอย่างบนโลกเลยนะ โอเคไหมตีมืออีกที ไปเก็บของกลับบ้านวิ่งหนีกลับบ้านได้ <laughs> เอาสองนิ้วหน่อยธันวาสองนิ้วหน่อย โอเคเก่งมากครับ